สวัสดีจ้า กว่าจะมาเป็นนางซีนินปารีสเอา อันนี้ถ่ายกล้องหลังเนาะจ้าเบิ่งเอาพี่น้อง เนี่ย งามบ่จ้า โอ้ ว้าย งามบ่จ้า งามบ่ กินได้ แซ่บหวาน <laughs> อร่อยไหม มุมเลย <laughs> มุมเข้าปากเลย ต้นตำเงียนนจากเลยฟันออก เบิ่งเอาเบิ่งเอา อร่อยไหม เดี๋ยวชิมให้ดู แซ่บจ้า แซ่บมาก เบิ่ง ย่างไปเบิ่งอีกบนอื่นจ้ะ โอ้บนนี้ก็มีอีก <laughs> สวนอีสามีนี่นะจ้ะ <laughs> เบิ่ง มีแต่แนวเดียว ให้เบิ่งเด้อจ้ะ จากกำแพงบอนต้นไม้สูงๆน่ะ จนว่ามาหอดบอนห้อยตัดหญ้าน่ะ เกือบ10 เมตรได้จากความกว้างมันน่ะ มันเกิดกินที่เฮาน่ะอุ้ยเบิ่งเอา เดี๋ยวสิจ้างรถมาตัดถิ่มอยู่ เอาไว้กระหก เบิ่งพี่น้อง เอาสิไปเบิ่ง โอ้ย เนาะ แดงเอออาหารอยู่ อันนี้กินบ่ได้จ้ะบ่แม่นน้องกินได้ <laughs> สวนเก่าเมื่อวานนี่จ้ะ สวนเก่าสวนเก่า แต่ว่าเขาเลาะบ่ครบ <laughs> มันกว้าง เมื่อวานนี่เก็บผ้าห่มมาผัดจ้ะ เก็บผ้าห่มมาผัดใส่ อกไก่นะ กินกับข้าว โอ้เบิ่งเขาสิย่างไปทางนี้ละจ้ะ อันนี้ต้นตำแงนี่ กินได้เด้อจ้ะ เล็กหน่อยมันเอามาเฮ็ดเป็นซุปไหม เอาหยอดมันนี่มันตัดเอาหยอดจังสิ เอามาเฮ็ดเป็นซุป มันกินได้มันเป็นยาจ้ะ เมื่อวานนี้มันพากันตัดเอาจังไดหูบ่ เอาหยอดแก่ๆมัน เกิดดอกแล้วก็เลยบอกมันว่าโอ๊ยสิบ่เป็นควายได้บ่ซั่นดอกสิจะสิไปหาตัดเอาสิ เจรจ้ะ เอ็นยืด <laughs> ตัวเมีย เอาเอ็นยืดตัวเมียกันจ้ะเอาเอ็นยืดก่อน นะ ตัดเอาแต่ต้นมันนะเอารากมันไว้เกิดปีหน้านะ เอามือกระดับจ้ะ เขาต้องเอาแบบอนุรักษ์ <laughs> จงหากมันไว้ให้มันเกิดปีหน้าต้นน้อยเขาก็บ่เอา เอาแต่ต้นใหญ่ ปีหนึ่งมันก็เก็บได้อยู่แค่หน้าร้อนหน้าเดียวละจ้าหญ้าเอ็นยืด มันบ่สามารถสิเก็บได้หมดปีเด้ที่ฝรั่งเศสมันหนาว มันบ่คือประเทศไทยที่ปลูกยามใดก็ได้ ประเทศไทยนะ จ้า ง่ายมองง่ายมองเจอของดีเข้าแล้วดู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  ดูดูเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย อยู่เดินสวนอีผัวนี่ละจ้ะ พี่น้องเอ้ย ดูเอานะ เยอะแยะยัวเยี้ยต้นใหญ่ งาม ต้นน้อยบ่เอาจ้ะ เจอของดีเข้าให้แล้ว อันเมื่อก่อนเนี่ยไปเก็บอยู่บอนเขาเจ้าเลี้ยงงัวเนาะได้500 กรัมครึ่งกิโลแล้วก็อีกถุงที่สองได้332 กรัม ถุงเราต้องทำให้ได้ หนึ่งสูตรน่ะต้องมีเท่าไหร่นะ500 กรัมนะ เพราะฉะนั้น เขาสิเอาไปล้าง แล้วก็ ผึ่งลมให้แห้งไม่ใช่ตากให้แห้งนะคะ เอาไปชั่งกิโลให้มันครบ500 กรัมนะ เพราะว่าสูตรของเราคือ500 กรัม ขาดไม่ได้เยอะกว่านั้นก็ไม่ดี น้อยกว่านั้นก็ไม่สวยจ้ะ สูตรยาไม่เข้มข้นนะ มันมีสูตรของมัน พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใหญ่แล้วก็สวยด้วย งามบ่ ยอดซ้ำนี่เอาไปกินกับน้ำพริกแซ่บจ้านี่ ยอดซ้ำนี่เอาไปกินได้ แต่บ่กินดอกจ้า พืชผักช่วงนี้ เมื่อวานกะ ผัดผักหม ใส่อกไก่ ให้ครอบครัวสามีกิน <laughs> อุ้ยอันซ้อนหลายงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะ เยอะแยะสวยไปหมดเลย โอ้ยกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินสวยเหลือเกินไม่รู้จะทำยังไง นะ ตัดกองไว้ก่อน เบิ่งพี่น้อง เอาฟังนี่ก่อน เยอะ เยอะ เยอะไปหมด ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก เห็นทีไรก็ตื่นเต้นทุกที ตื่นเต้นจ้าพี่น้อง งามเหลือเกิน งามเหลือเกิน งาม อันนี้ก็แม่นจ้ะโอ้ปอเขาดอก อย่างอื่นปนหลายผล เบิ่ง โอ้ย กลมๆเงยๆปวดแอวละบัด เบิ่งพี่น้องสิพาไปเบิ่ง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  แม่นหมดเด้นี่ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้า ขออนุญาตเก็บก่อน มันสิโดนเติบอยู่เด้นี่หลายคักๆนี่ โอ้ย เก็บ10 นาทีสิแล้วบ่นี่ หลายคักๆพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหน่อยๆ เก็บกองไว้ ปีหน้านี่ เม็ดมันโลนลงนี่ มันก็สิเป็นหน่วยมันก็สิได้เก็บอีก เนาะ ไปไหม โอ้ยเก็บก่อนได้อพี่น้องเอ้ย ปวดแอว พี่น้องเอ้ยขออย่าล่นถุงอีกอยู่มือก็ได้ สิได้โลกว่าพุ่นบ่ ว่าสิมาเอาจะเครื่องโลนี่ สิบ่ได้เป็นโลพุ่นบ่จ้าเต็มถุงปุ๋ยนี่ ถุงกระสอบข้าว5 กิโลนี่ ได้โลกว่าพุ่นเด้2 โลพุ่นเด้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย งามบ่ พี่สามีข่อย ทรัพย์ในดินสินในน้ำเนาะจ้ะ ดี มีทีมีทาง อยู่เมืองนอกเมืองในเมืองไทยเมืองหยังก็ดีหมด มีผักมีหญ้ากิน นั่นนี่นี่ ปลูกยาปลูกหยังได้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเบิ่งเอา เต็มแล้ว เฮ็ดจังไดพี่น้อง เฮ็ดจังไดมื้อนี้สิเอาหมดนี่ฮะ มื้อนี้เฮ็ดจังได ข่อยเมื่อยละ ข่อยสิเซาซะก่อนดอก พี่น้อง สิพามาเอาไหมตอนบ่ายจ้ะเต็มถุงแล้ว เบิ่ง สิพายางไปเบิ่งก่อน ว่าถิ่มไปหลายไปไหน อันนี้แม่นหมด